สวัสดีครับ ในเบื้องต้นสำหรับวิทยาศาสตร์ ที่นะครับ สังเกตเห็นว่า สถานที่ มากิจกรรม มาทำกิจกรรม กันนะครับอาจารย์อาจารย์สังเกตเห็น ทุกคนเดินไปที่บูธแล้วก็พอไปที่บูธของ สาขาวิชาประมง อาจารย์ก็เจอกับ เพื่อนเพื่อนอีกหลายคนนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์ก็ต้องขอโทษ ด้วยนะครับสำหรับคาบ วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ครับเนื่องจากอาจารย์มีภารกิจ ไปราชการในโครงการ วิศวกรสังคมนะครับ พื้นที่อำเภอ บ้านนาเดิมนะครับตำบลท่าเรือนะครับอาจารย์จึง บันทึกวิดีโอ ช่วยสอนมา เพื่อช่วย ให้นักเรียนได้ นักศึกษาได้เรียนกันนะครับ คราวนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ ก็ยังคงในอยู่ในเรื่องของ แรงนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ มีการได้ ดูวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับ พวก กฎของสโต๊กมาบ้างแล้วนะครับ กฎของสโต๊กแล้วก็มา step นี้นะครับเราก็จะขยับมาเรื่องของแรงที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของแรงเสียดทานนะครับ แรงเสียดทานเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับโดยหลักการแล้วแรงเสียดทานเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเพราะ พื้นผิว นะครับพื้นผิวของวัตถุ ที่ วัตถุ ที่วางอยู่บน วัตถุวัตถุวางอยู่บน พื้นที่ตั้งที่ตั้งของมันนะครับเช่นกล่องวางบนพื้นนะครับ หรือ เป็น หนังสือวางอยู่บนโต๊ะนะครับปรากฏว่าบริเวณ พื้นผิวของทั้งคู่เนี่ย ทั้ง ตัวที่มันบวกตัวที่เป็นพื้นตั้งแล้วก็ตัววัตถุเองเนี่ย พื้นผิวมันก็จะไม่เรียบนะครับ เราสามารถมองเห็นได้จากตัวอย่างในรูปสีเทาเนี่ยครับในรูปนะครับ ขอดูหาสไลด์หาไอตัว pointer นิดหนึ่งครับ Erosion นะครับ ครับอันนี้แสดงลักษณะของพื้นผิวที่ไม่ราบนะครับแต่อยู่ในรูปแบบของ การภาพขยายนะครับก็จะเห็นว่ามันก็จะมีพื้นผิวซึ่งพื้นผิวเนี่ยครับก่อให้เกิดแรงเสียดทานทั้งสองพื้นที่มีผิวนะครับ คราวนี้ คำถามคือมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าพื้นผิวไม่มีแรงเสียดทานนะครับถ้าจะดูจากภาพใครเห็นได้ชัดนะครับว่า ถ้าไม่มีแรงเสียดทานเราก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับการเคลื่อนที่ได้เพราะมีแรงเสียดทานคอย ต้าน นะครับแล้วก็ผลักเราไปข้างหน้านะครับเราก็ออกแรงต้านแรงเสียดทานเพื่อจะไปข้างหน้า นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแรงเสียดทานมันก็จะเกิดการลื่นไถลนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ ตัว นักปั่นนะครับเป็นตัวอย่างนะครับแรงเสียดทานเกิดขึ้นบริเวณไหนบ้างก็ จุดหนึ่งที่ ไดจักรยานนะครับ พยายามมีแรงเสียดทานระหว่างเท้ากับไดจักรยาน ระหว่างเท้ากับไดจักรยานนะครับ พอเราออกแรงก็จะเกิดการหมุนนะครับ แล้วก็ระหว่างพื้นกับล้อนะครับก็พื้นพื้นผิวของล้อรถนะครับ ก็จะมี ระหว่างพื้นผิวกับล้อรถกับพื้นพื้นพื้นดินหรือว่าพื้นถนนนะครับมีแรงเสียดทานอยู่ค่าหนึ่งนะครับเราออกแรงปุ๊บ เราเอาชนะแรงเสียดทานทำให้เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้นะครับ คราวนี้ คราวนี้เราลองนึกภาพดูก็ได้ครับว่าในกรณีที่เรา เดินบนน้ำแข็งเนี่ยซึ่งมันก็จะมีแรงเสียดทานน้อยมันทำให้เราลื่นนะครับเราก็จะเดินยากนะครับ คราวนี้ ในส่วนของแรงเสียดทานระหว่างพื้นผิวนะครับแรงเสียดทานที่พยายาม แรงพื้นผิวของพื้นผิวของของแข็งนะครับอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ เมื่อมีการเคลื่อนที่เนี่ยปรากฏว่า สมมุติว่าเราออกแรงดันวัตถุไปข้างหน้า เพื่อจะให้วัตถุเคลื่อนที่ไปเนี่ยจะมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นระหว่างพื้นผิว แข็งนะครับเช่นกล่องไม้นะครับมันก็จะมี แรงต้านของผิว นะครับผิวไม้นะครับเขาพยายามเขียนรูปนะครับลักษณะรูป เขาพยายามเขียนให้เราเห็นว่า มันมีลักษณะของความขรุขระซึ่งก่อให้เกิดแรงเสียดทานนะครับเป็น friction นะครับ ซึ่ง แรงเสียดทานเนี่ยมันก็จะเกิดบริเวณผิวนะครับ ก็จะมีคำถาม challenge นะครับก็ถามเราว่า ถ้าโลกเราถ้าไม่มีแรงเสียดทานจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ ถ้าเป็นอย่างไรหากไม่มีแรงเสียดทานนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดไม่มีแรงเสียดทาน สำคัญแน่ๆว่าเราก็คงจะเคลื่อนที่ได้ยากพอยากอยู่แหละเพราะ เพราะว่ามันมีการ อาการของ การลื่นเคลื่อนที่ไปยากจะหยิบจับอะไรก็ยากลำบากนะครับเพราะว่า ปรากฏ ไอ้มือในโครงสร้างของมือของเราเนี่ยครับ มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า ว่ามันจะเป็นมี พื้นผิวที่ไม่เรียบนะครับพื้นผิวที่ไม่เรียบก่อให้เกิดแรงเสียดทานนะครับเราสามารถหยิบฉวยได้ นะครับอย่างลายมือเราเนี่ยครับจะมีส่วนในการช่วยให้เกิดแรงเสียดทานระหว่างระหว่าง ผิวของมือกับ วัตถุที่เราจับนะครับ จริงๆตัวแรงเสียดทานเนี่ย มันยังมีพวกแบบฝึกหัดหรือว่าตัวอย่างให้เราดูนะครับแต่ว่าในที่นี้เนี่ยอาจารย์ขอกล่าวไว้เพียงเบื้องต้นก่อนนะครับแต่ยังไง ถ้ามีโอกาสก็คือจะให้เราลอง ลองฝึกแบบฝึกหัดที่เป็นเรื่องของแรงเสียดทานดูนะครับอันนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งหรือว่าสรุปว่าแรงเสียดทานคืออะไรก็คือแรงเสียดทานก็คือสิ่งที่ เป็นอันตร อันตรกิริยาระหว่างวัตถุสองอย่างที่มีผิวที่แตกต่างกันก่อให้เกิดแรงเสียดทาน ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับส่วนมากแรงเสียดทานก็จะมีทิศทางตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นะครับดังภาพนะครับ step ต่อมานะครับ เนื่องจากบทนี้มันเป็นเรื่องบทที่เราพูดถึง แรงนะครับแรงต่างๆก็คือให้ความหมายหรือว่าอธิบายแรงต่างๆนะครับ ตัดจากแรงเสียดทานเรามาดูเรื่องของ ความดันนะครับความดันก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับที่อยู่ในโหมดหรือหมวดหมู่เดียวกับแรง นะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวแรงดันความดันเนี่ย มันเป็น เขาเรียกว่าปริมาณที่มันอนุพัฒน์กับพื้นที่หรือว่ามันมีความสัมพันธ์กับพื้นที่ เรามาดูความหมายของมันนะครับ ว่า ไอ้ความดันเนี่ยมันเกี่ยวพันกับยังไงนะครับโดยความหมายของความดันเนี่ยเขาบอกว่า ความดัน เนี่ยมัน มีค่า เป็นสัดมีค่า สัดส่วนกับ พื้นที่นะครับหรือ ถ้าเราพูดแบบภาษาท่องศัพท์หรือว่าท่องสูตรเราก็พูดบอกได้ว่าไอ้แรงไอ้ความดันเนี่ยมีค่าเท่ากับแรงกดหารด้วยพื้นที่หรือในสัญลักษณ์ของรูปของ P นะครับ P คูณด้วย A รูปสัญลักษณ์คือความดันนะครับตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ความดัน ความดันนะครับ นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ แรงกดนะครับ หารด้วยพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่เราเคยเรียนมา มี หาได้ยังไงครับ นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับพื้นที่ที่เราเคยเรียนมานะครับก็คือถ้าเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นที่ก็จะมีค่าเท่ากับ กว้าง กว้างคูณกับ ยาวนะครับด้านยาว ด้านยาวนะครับ ส่วนถ้าเป็นลักษณะของวงกลมก็จะมีค่าเท่ากับ พาย อันนี้คือ R R ยกกำลังสองนะครับเป็นพื้นที่คราวนี้ถ้าเราอยากหาแรงดันก็คือ ตัวอย่างที่ง่ายที่สุดก็คือว่า แรงกดที่กระทำลงมาก็คือน้ำหนักของเรานั่นแหละนะครับน้ำหนักของวัตถุที่มีรูปร่างแตกต่างกัน นะครับ แล้วก็พื้นผิวที่สัมผัสสัมผัสที่แตกต่างกันเราก็หาพื้นที่ผิวนะครับพื้นที่ผิวของวัตถุ นั้นๆแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็หาแรงกดนั้นได้ก็คือแรงกดนี้ถ้าเกิดเป็นบริเวณกรณีของน้ำหนักแรงกดนั้นก็จะเท่ากับ เอ็ม จี นะครับ M คือมวลนะครับมวลของวัตถุ แล้วก็ G ก็คือ มีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด จุด G มีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด หนึ่ง เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับส่วน ในหน่วย เอส ไอ เนี่ย ความดันเนี่ยจะมีค่าเป็น ในหน่วยของพาสคาลหรือหนึ่งนิวตันต่อตารางเมตรก็ตามนั้นนะครับก็คือตามนิยามนะครับนิวตันก็มาจากแรง นะครับ แรงมีหน่วยเป็นนิวตัน นะครับส่วน เมตรกำลังสองก็คือ หน่วยของพื้นที่นะครับ อันนี้เราลองมาจินตนาการดูนะครับว่า ในกรณีที่ในภาพก็ได้ครับดูจากภาพดูจากภาพเนี่ย เรา สังเกตนะครับก็คือถ้าเราสังเกตการเคลื่อนที่ไปบน บน บนหิมะเนี่ย ในกรณีที่เราเดินเนี่ย เรา มันในกรณีที่เราเดินเนี่ยน้ำหนักถ้าเกิดว่าเท้าเราใส่รองเท้าหนังนะครับ น้ำหนักก็จะกดลงไป เป็นทำกดลงไปในหิมะนะครับน้ำหนักเนี่ยครับเท้าเนี่ย เราลองคิดดูแต่มันก็จะกดนะครับกดลงไปแล้วก็เกิดรอยบุ๋มซึ่ง มันจะมี พื้นที่เท่ากับ อ่าลองเท้าเท้าเราอะครับทีนี้กับเท้าเราสองข้าง สองข้างนะครับส่วน ถ้าเกิดจะเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นอ่าเราก็ใช้การ ใส่ใส่ใส่สเก็ตใช่ไหมครับใส่สเก็ตเกิดอะไรขึ้นก็คือพื้นที่ก็จะมีค่ามากขึ้น นะครับ พื้นที่มากขึ้นพอพื้นที่มากขึ้น แรงกดก็จะมีค่าน้อยลงนะครับเพราะว่า ตัว P เนี่ย P มีค่าเท่ากับ F ส่วน ด้วย A นะครับเมื่อพื้นที่มากจะทำให้ ค่า P เนี่ย มีค่าน้อย นะครับมากจำนวนมาก นะครับหารด้วยจำนวนคงที่ค่าหนึ่ง จะส่งผลให้ผลเฉลยหรือคำตอบของเรามีค่ามากขึ้นเอ้ยมีค่าน้อยลงนะครับ ก็ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเดินอ่าเราสามารถ เคลื่อนที่ได้ไปบนสกีเพราะ สกีเนี่ยช่วยให้เรา แรงกดต่อพื้นที่ลงบนหิมะเนี่ย ลดน้อยลงนะครับส่วนในกรณีของอูฐนะครับอูฐมีกีบกว้างก็เหมือนกันนะครับพออูฐมีกีบกว้างมีฐานกีบที่กว้างเนี่ย แรงกดที่ลงไปใน ทะเลทรายเนี่ยก็จะน้อยลงก็ทำให้อูฐเดินได้ในทะเลทรายง่ายขึ้นนะครับ คำถามอีกคำถามหนึ่งคือ นะครับอันนี้ความดันนะครับ ดัน คือถ้าเราถามว่าความดันเป็นปริมาณเวกเตอร์หรือสเกลาร์เนี่ยปรากฏว่าความดันเนี่ยมีปริมาณเป็น ปริมาณสเกลาร์นะครับแม้นว่า ถึงแม้นว่าเป็นที่น่าแปลกใจใช่ไหมครับว่า ดูเหมือนว่ามันจะเป็นปริมาณที่กระทำกันระหว่างเวกเตอร์นะครับก็คือ F เนี่ย F F เนี่ยเป็นปริมาณเป็นแรงใช่ไหมแรง แรงเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ เวกเตอร์ A เป็นปริมาณสเกลาร์ A เป็นสเกลาร์นะครับ แต่ การที่ A เป็นสเกลาร์เนี่ยเขาบอกว่า ความดันเนี่ยเกิดขึ้นจาก การกระทำ ของ แรงบนพื้นที่ตั้งฉาก พอเกิดการกระทำของแรงบนพื้นที่ตั้งฉากเนี่ยความดันต้อง ตั้งฉากกับพื้นผิวที่กระทำดังนั้นนะครับเมื่อเกิดลักษณะการตั้งฉากแบบนี้ มุมที่ การตั้งฉากเนี่ย ก็คือเป็น F ลักษณะเขียนเป็น F dot กับ F A cos theta นะครับ ดังนั้น cos theta ของ เก้าสิบ องศามีค่าเท่ากับ หนึ่ง ดังนั้นก็จะเหลือทิศทางมันก็จะหมดไปนะครับ ก็จะเหลือเป็น เหลือแค่เป็นปริมาณที่เป็นสเกลาร์นะครับ ดังนั้นนะครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราพิจารณาแรงเนี่ย เราก็จะพิจารณาว่ามันเป็นปริมาณสเกลาร์เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของความดันนะครับ ความดันนี่หลักๆก็คือเราใช้พิจารณากับ เรื่องของมวล เอ็ม จี นะครับ นะครับสำหรับ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ ความดันแล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ ก่อนหน้าความดันเราดูเรื่องของแรงเสียดทานนะครับ ก็จะยังเกี่ยวข้องอยู่ที่ประเภทคำจำกัดความหรือคำอธิบายของ แรงต่างๆนะครับ คราวนี้ สำหรับวิดีโอนี้อาจารย์ขอ ตัดไว้แค่ เนื้อหาไว้ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับ